กับสวัสดีท่านผู้ชม เดียว วันนี้เราอยู่กันในเกมจิตรกรอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ คงยังจำผมได้นะเพราะผมหายไปหลายเดือนไม่ก็หลายอาทิตย์ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ เตรียมตัว สอบวันที่27กว่าเนี่ยครับ แต่ความจริงสอบวันที่8 เมษา เอ้ารอเลยครับตบมือ What the fuck ผมเห็น ฮีโร่บาย เฮ้ยหวัดดี ทำไมนายดาวเยอะจังเลย ทุยหัวใจ นายก็ฮีโร่บาย อีกอย่างหนึ่งฉันไม่อยากติดลิขสิทธิ์เพราะรูปท่านผู้ชมดูชื่อมาสิครับ มันติดลิขสิทธิ์แน่ วีโกอะ หายไปไหน ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมลองสังเกตชื่อตัวนี้นะครับณเดชน์ ขอถามหนะครับท่านผู้ชม ทำไมณเดชน์ถึงไม่จีบยาย่า เพราะอะไรรู้ไหมครับยาย่าตูเล่ เอางงสิผมยังงงเลย นักโทษ มาผมจะมาวาดนักโทษกันครับ มาเขาบอกให้วาดนักโทษใช่ไหมครับได้เลยจัดให้ ล้อเล่นล้อเล่น นักโทษวาดไงวะ โอ้ต้องวาดวงกลมก่อนนะครับ ไม่สินักโทษต้องทำหน้าบึ้ง โอเคนี่คือนักโทษ นักโทษต้อง หน้าสีไข่ใช่ไหมครับ เอ๊ะไอหน้าไข่ นี่คือนักโทษต่อไปก็ต้องวาดหมวกของเขา โอ้นี่หมวกหรืออะไรวะเนี่ย ได้แล้วหมวก โอ้ย ปวดหัวใจจริงๆเลย โอ้ยนักโทษ นี่เราจะใช้การวาดแบบขั้นเทพนะครับท่านผู้ชม โคตรเทพเลยกู นักโทษต้องเป็นขาวดำใช่ไหม นี่มันเทาไปแล้ว ต้องดำลายขาวไม่ก็ขาวลายดำ เหมือนในรายการที่บอกว่าทำไมเด็กถึงชอบถาม ถามอะไรแล้วครูตอบไม่ได้ไหมทำไมคะม้าลายขาวลายดำหรือดำลายขาว อันนี้ตูถามบ้าง นักโทษขาวลายดำหรือดำลายขาววะ อ้าว ต่อไปวาดมือนะครับ เอาแล้ว นี่คือมือของนักโทษครับ ชิบหาย โอ้ย นักโทษเปลือยกายในห้องน้ำชาย และจากนั้นก็มีคนมาด้านหลังแล้วบอก เจียนไนก้าฉันขอตุยตูดนายในห้องน้ำชายได้ไหม ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ได้300 subscribe แล้วใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวพอแค่นี้เสร็จแล้วผมจะทำคลิป รีเกม 18 บวกฉลอง 300 subscribe ครับ เอาแบบไม่เซ็นเซอร์เพื่อเอาคอใจคนติดตามครับ ชิบหาย อ้าวค้าง Hey fuck you อ่าโอเคหายแล้ว เฮ้ยนักโทษตัวยังไม่เสร็จเลย เฮ้ย เฮ้ย เอื้อ เอ้ยผมให้คนนี้เขาเก็บ คงไม่มีใครให้ผมหรอกมั้ง นี่ไง โอ้ไม่ได้สักดาว นี่หน้าโคตรเออผัดขี้เมา ผมให้อันนี้นาเดชน์แป๊บหนึ่งครับ โอเคกลับมาแล้ว เอ้ยค้าง ไม่เป็นไร งั้นขอจบ บ๊ายบาย